อันนี้วันนี้คันนี้ครับ กลับมาละจากอู่ช่างยุทธนะครับ ก็มาเป็น S700 ที่แต่งเต็มเรียบร้อยนะ เดี๋ยวรถเป็นยังไง เดี๋ยวผมพามาดูกันดีกว่า ก็สำหรับคันนี้นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับจากอู่ช่างยุทธเนาะ มาเป็นตัว HINO S700 นะครับ มาเป็น 12 ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยมาเลยนะตัวนี้นะ มาเป็นตัวหัวสูงด้วยนะ แล้วก็แต่งเต็มเลยนะครับ สีจะค่อนข้างสวยเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเป็นสีเหลือบนะนี่ สีมันจะสะท้อนอย่างนี้เลยครับ เป็นหลายสีนะ เป็นสีขาวฟ้ามีอมอะไรอีกไหมเนี่ยมีอมชมพูด้วยไหมโอ้โห สีค่อนข้างสวยเลยครับ แต่งมาครบจบเลยครับ พวกอุปกรณ์ชุดแต่งตรงนี้ก็เต็มนะ กันชนก็เลี่ยมเป็นกันชนยื่นออกมา นี่ป้ายทะเบียนก็มีไฟด้วยนะ ตัวอักษรฮีโน่ไฟข้างบนก็เป็นตัวดวงเบอเริ่มเลยของชุบอะไรครบ อันนี้มาดูในส่วนของตัวกระบะของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ ก็คันนี้ต่อกระบะเป็นตัวที่เป็นกระบะไว้ขนวัวนะครับ นี่ยาวเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวรถเป็น กระบะอลูมิเนียมนะ ข้างในทำด้วยสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวผมพาดูกันไปเรื่อยๆเนาะ พาดูตัวกระบะด้านในกันดีกว่า นี่ครับ ตรงนี้ในส่วนของตัวกระบะของเขาเนาะก็จะเป็นพื้นสแตนเลสแล้วก็มีข้อกั้นที่เป็นรถวัวนะครับ แล้วก็ มีตัวไม้นะครับที่เอาไว้สำหรับยืนเดินบน ตัวกระบะนะครับที่เป็นด้านท้ายของเขานะครับ ก็ทำค่อนข้างสวยเลยนะ ตัวนี้สามารถเปิดได้น่าจะเป็นเปิดเป็นบานหน้าต่างเนาะไม่ได้เป็นพับลงมานะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัวไฟท้ายของเขานะครับ แล้วก็มีตัวทับทิมติดค่อนข้างเยอะเป็นทับทิมสีแดงเลยนะครับ ติดตัวกันกระแทกไว้ด้วยนะ เอาไว้เวลาขึ้นของเวลาจะทอยวัวเนี่ยก็จะมีตัวกันกระแทกติดตรงนี้ด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูกันต่อเนาะตัว ของตัวแผงของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะที่ทำมานะครับ แผงข้างเขาก็จะมีตัว กันหมาที่เป็นสแตนเลสมาหมดแล้ว ท่อก็มาเป็นตัวสแตนเลสหมดแล้วนะครับ ตัวกระทะก็ใส่เป็นกระทะอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับ มีครอบตัวครอบดุม มาเลยนะ นี่มีครอบดุมของเขามาเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวครอบน็อตนี่ก็มีนี่ครบเลย ดึงออกไม่ได้ด้วย น่าจะยึดไว้นะเนี่ยน่าจะมีตัวยึดตรงนี้ไว้ดูเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีตัวบันไดของตัวบันไดข้างเนี่ยเอาไว้ปีนเพิ่มเติมด้วยนะครับ ดูลายเลยนะครับ ลายที่เขาเลี่ยมกันตัว ด้านข้างมาเลยนะครับ อันนี้นี่ไล่มาในส่วนของต่อไปก็มาส่วนของตัวกันชนที่เลี่ยมยื่นออกมาเหมือนกันนี่ ยื่นออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะนี่ ดูยื่นออกมาจากเดิม เป็นคืบเลยนะ แล้วก็เป็นตัวหน้าใหม่เป็น New Profile เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในกันต่อเนาะ ภายในนะครับก็เขาทำเป็นสีดำแดงเนาะเดี๋ยวผมพา ไปดูในส่วนของด้านในกันจริงๆอีกทีเนาะ ตรงนี้เป็นส่วนของภายในนะครับที่ทำเป็น VIP เนาะเดี๋ยวผมให้ดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับคันนี้มาเป็นเกียร์ที่เป็นกึ่งออโต้ 12 เกียร์นะครับไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเนาะแต่ยังมีขาคลัตช์อยู่นะครับ ให้ดูภายในคร่าวๆกันไปเรื่อยๆนี่ อันนี้เป็นหัวสูงนะครับก็ วิธีการตกแต่งก็จะแตกต่างจากหัวที่เป็นปกติทั่วไป นิดหน่อยนะครับ นี่ ก็เป็นทำด้วยดำแล้วก็มีด้ายแดงหมดเลยนะครับ ก็จะทำทั้งหมดทั้งหัวเลยนะ ทั้งคอนโซลเอยก็ ทำเป็นสีดำใหม่เรียบร้อยนะครับหุ้มก็ตัวเบาะก็หุ้มใหม่เรียบร้อยหมดเลยนะครับ แม้แต่ตัวเบาะด้านหลังก็หุ้มใหม่นะครับหลังคาตัวเก๊ะด้านบนก็ ใหม่หมดเลยทำเป็น VIP ทั้งหมดนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะมีหุ้มด้วยนะเป็นหุ้มเป็นหนังแล้วก็หุ้มเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะจับสัมผัสกันจะเป็นคนละแบบกันนะครับ อันนี้ให้ดูโดยคร่าวๆ สำหรับตัวภายในนะครับที่เป็น VIP สำหรับคันนี้เนาะ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับตัว HINO S700 คันนี้นะครับแต่งมาออกจากช่างยุทธมาเลยเนาะก็แต่งค่อนข้างจะเต็ม มาเลยก็เป็นเครื่อง E3C เกียร์กึ่งออโต้ตัวนี้สรุปเนาะเป็น12ล้อแท่นเตี้ยนะเขามาเปลี่ยนเป็นยางใหญ่เอานะครับก็เปลี่ยนเป็น22เอานะครับแล้วก็ใส่ยางเป็น 275 70R 22.5 เอาเนาะเพื่อให้ขนาดยางเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะจะได้ตัวรถจะได้สูงขึ้น โดยรวมประมาณนี้เนาะก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นเนาะก็ติดต่อได้นะครับที่บริษัทเฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ